เวลาโกรธนี่ใครโกรธคะ ไม่ใช่เรานะคะ เจตสิก ที่เกิดพร้อมจิตใด ก็ทำจิตให้ขณะนั้นเป็นอย่างนั้น เพราะว่าจิตเป็นแต่เพียงธาตุรู้ค่ะ เป็นใหญ่เป็นประธาน เกิดพร้อมกับเจตสิก ซึ่งมีลักษณะหลากหลาย ต่างกันเป็น ห้าสิบสอง ประเภทนะคะ มีทั้งที่เป็นเจตสิกที่สามารถเกิดได้กับจิตทุกประเภท หรือว่าอกุศลที่เกิดได้เมื่อไหร่จิตก็เป็นอกุศลเมื่อนั้น หรือธรรมะฝ่ายดี เจตสิกฝ่ายดีเกิดเมื่อไหร่ จิตใจก็ดีงามในขณะนั้น กำลังฟังธรรมะ เห็นไหมคะ จิตเจตสิกประเภทไหน เห็นไม่ใช่ฟัง เพราะฉะนั้นเป็นจิตเจตสิกประเภทไหน เพราะฉะนั้นคิดถึงแม้ไม่เห็นไม่ได้ฟัง แต่ก็จำคำที่ได้ฟังไตร่ตรอง ขณะนั้นเป็นจิตเจตสิกประเภทไหน ทั้งหมดค่ะ ค่อยๆเข้าใจขึ้น ใครอยากจะเร่งรัดให้ประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะเดี๋ยวนี้ไหมคะ ติดกับของอวิชชาและโลภะ โดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ เพราะเหตุว่า โลภะเป็นสภาพที่ติดข้องนะคะ ไม่ใช่เป็นความเห็นถูกเข้าใจถูก ถ้าเห็นถูกเข้าใจถูกคือไม่มีเราที่จะไปทำอะไรได้เลย ปัญญามีแค่เนี้ยที่กำลังเข้าใจ และจะให้ไปประจักษ์แจ้งการเกิดดับของสภาพธรรมะได้อย่างไร เพราะฉะนั้นการฟังนะคะเป็นหนทางหนึ่งที่จะทำให้เพิ่มความเข้าใจว่าไม่ใช่เรา มั่นคงขึ้น ในการฟัง และรู้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งใดเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะปัญญารู้ค่ะ ไม่ใช่เรารู้ ถ้าอวิชชาก็เห็นผิดเป็นถูก ถ้าเป็นปัญญาก็ต้องตรงตามความเป็นจริง คือผิดก็ต้องผิด ถูกก็ต้องถูก และก็ไม่ใช่เราด้วย คนที่ฟังมาหลายปีก็ไม่ทราบว่ามี ข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะเหตุว่าเท่าที่ได้ฟังเนี่ยค่ะ เป็นส่วนที่น้อยมาก จากพระธรรมที่ได้ทรงแสดงไว้แล้ว สี่สิบห้า พรรษา เท่ากับเป็นการเริ่มต้นให้ได้เข้าใจความหมายของคำว่าธรรมะ ธรรมะคือสิ่งที่มีจริงตามปกติตามธรรมดานี่แหละ แล้วก็เป็นอนัตตาด้วย คือไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เพราะว่าเกิดแล้วดับแล้วไม่กลับมาอีกเลย แต่ละหนึ่ง หายไปหาอีกไม่ได้ในสังสารวัฏ แล้วจะเป็นเราได้อย่างไร แต่ความไม่รู้ก็ถือการเกิดดับสืบต่อ ซึ่งไม่ปรากฏการเกิดดับว่าเที่ยง แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด จนกว่าปัญญาจะค่อยๆเจริญขึ้น มีใครอยากละความเป็นตัวตนไหมคะ อยากรู้แจ้งอริยสัจธรรมไหม ค่ะ อยากหรือไม่อยาก ตอนนี้เงียบเลยนะคะ ก่อนฟังอยาก แต่ฟังแล้วรู้ว่าอยากก็ไม่ถึง จะอยากไปทำไม เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นความเข้าใจเนี่ยทำให้ละความอยาก ไม่ขวนขวายไปทำสิ่งที่ผิด แต่ถ้าไม่ได้เข้าใจนะคะ บางทีก็คิดว่าไปสู่สำนักปฏิบัติไปนั่งไปนอนไปยืนไปเดินแล้วก็จะเข้าใจความจริง เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ แม้ก่อนไปก็ไม่รู้อะไร และไปแล้วก็ไม่ได้เข้าใจธรรมะอะไรเลยทั้งสิ้น แต่ก็ไปด้วยความหวัง เพราะฉะนั้นบางคนก็พอใจนะคะ ในความผิด แต่หวังว่าถูก คิดว่าถูก เข้าใจว่าถูก ก็ไปอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าตามความเป็นจริงต้องเป็นผู้ที่ตรงค่ะ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความจริง ซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่าย เพราะเมื่อตรัสรู้ไม่น้อมพระทัยที่จะทรงแสดง แค่คำนี้ค่ะ คิดออกไหมว่าความลึกซึ้งของธรรมะเนี่ยระดับไหน ฝืนกระแสของโลก ซึ่งด้วยความไม่รู้และความติดข้องมาสู่การละ ความติดข้องในสิ่งที่ไม่มีแต่เข้าใจว่ามี เพราะความรู้ไม่ใช่เพราะเรา เราทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากเห็นผิด เข้าใจผิดว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นฟังธรรมะก็คือเพิ่มความเข้าใจมั่นคงขึ้นนะคะ ว่ารู้ได้โดยตัวเองว่าขณะนี้ปัญญาแค่ไหนแล้ว ต้องให้คนอื่นบอกไหมคะ สิบปีปัญญาแค่ไหนแล้ว ยี่สิบปีปัญญาแค่ไหนแล้ว หกสิบปีปัญญาแค่ไหนแล้ว เทียบกับความไม่รู้ในแสนโกฏกัป กับความติดข้อง จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าความเข้าใจธรรมะเนี่ยค่ะ ที่ทรงอุปมาว่าเหมือนการจับด้ามมีด ไม่มีใครรู้เลยนะคะ ว่าด้ามมีดสึกเพราะการจับ จับทีไรก็เห็นเหมือนเดิม ใช่ไหมคะ ฟังธรรมะก็เห็นเหมือนเดิม แต่ปัญญาทำหน้าที่ของปัญญา ไม่มีใครไปเร่งรัดได้เลยค่ะ และต้องตรงด้วยนะคะ ปัญญารู้แค่ไหน ปัญญาไม่ลวง ไม่หลอก ไม่ทำให้เข้าใจผิดว่ารู้มาก เพราะว่าไม่รู้ก็คือไม่รู้ รู้ก็คือรู้ เข้าใจแค่ไหนก็แค่นั้น แต่เมื่อเมื่อความจริงเป็นอย่างนี้นะคะ ผู้ที่เป็นโพธิสัตว์ คือผู้ที่คล่องในการรู้ความจริง ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ที่เป็นพระมหาสัตว์ พระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระโพธิสัตว์ที่เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า และสาวกทั้งหลาย ท่านพระอานนท์ ท่านพระอนุรุทธะ ท่านพระสารีบุตร ก็เป็นสาวกโพธิสัตว์ ตามระดับขั้นของปัญญา เพราะฉะนั้นโพธิสัตว์คือผู้ที่คล่อง ไม่สนใจที่จะไปรู้อื่นนะคะ แต่ว่าฟังแล้วเข้าใจขึ้น เข้าใจขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งซึ่งเราไม่สามารถจะไปชักจูงใครบอกใครได้เลย นอกจากคนนั้นเห็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ใครก็ชักชวนไปที่อื่นไม่ได้ แต่ว่าไม่ใช่เป็นการฝืนบังคับนะคะ เข้าใจในความเป็นปัจจัย โดยทั่วถึงว่าโลภะเกิด เกิดแล้วนี่จะไปทำอะไร นอกจากรู้ความจริงว่าเป็นธรรมะ